พอความสว่างสูงถ้าพัดลมระบายไม่ดี ความร้อนก็จะสูงตามนะครับอาการที่ตามมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้นะครับมีโปรเจคเตอร์นะครับ CNM นะครับมาด้วยอาการจอไหม้นะครับเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้รื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอาการเสียของเครื่องรุ่นนี้นะครับ มาแล้วครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บรุ่นนี้นะครับยอมรับเลยนะครับว่า ในที่เห็นโปรเจคเตอร์มาหลายๆรุ่นนะครับ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะครับ LED รุ่นนี้ LED โปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับแสงสว่างมากเลยครับ ก็แลกมากับความร้อนนะครับ พอความสว่างสูงถ้าพัดลมระบายไม่ดี ความร้อนก็จะสูงตามนะครับอาการที่ตามมาก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับตัวโพลาไรซ์ที่เป็น ตัวฟิล์มที่ว่ากรองแสงของจอนะครับมันจะไหม้นะครับ โอเคมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขตรงนี้ครับ ครับหลังจากรื้อบอร์ดออกมานะครับเปิดฝาออกมาแล้วก็ ทำการถอดตัวนี้ปิดตัวหลอดโทษทีครับปิดตัวจอออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถอดฝาครอบชิ้นนี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะ เห็นว่าชิ้นไหนมันเสียนะครับ ถอดไปก่อนเลย ก็ดูจากด้วยตาเปล่าเลยนะครับ ชิ้นนี้ ไม่เสียแน่นอนครับแล้วก็ตัว จอถ้ามองแบบนี้ทะลุโอเคไม่เป็นไรนะครับ ชิ้นนี้ สิ่งที่เสียนะครับนี่เนี่ยมองเข้าไปข้างในจะเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวในชั้นของ ตัวเป็นกระจกโพลาไรซ์นะครับตัวนี้กระจกที่ว่าติดฟิล์มโพลาไรซ์ไว้นะครับกรองแสงนะครับนะเดี๋ยวผมดึงออกมาเลย นี่เลยครับโอ้โห <laughs> ย่นไปเลยนะฮะ แต่จริงๆนะครับจริงๆมันน่าจะหัน ด้านนี้ครับเข้า ครับเพราะว่าตัวโพลาไรซ์นะครับต้องหันด้านที่ว่าเป็นกระจกอะไรที่เป็นเงานะครับเข้าหาตัวแสงนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาหันอีกทางหนึ่งเข้ามันก็เลย อายุการใช้งานมันก็เลย สั้นแบบนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่ได้ที่ผมติดนะครับผมจะหันด้านตัวด้านนี้ที่เป็นเงาแบบนี้นะครับ เข้าหาตัวแสงนะครับแสงก็คือด้านตรงนี้นะฮะนี่ครับเป็นบาร์ของแสงนะครับ แต่ทีนี้น่าจะเขาน่าจะใส่มาผิดนะครับ ใส่กับด้านมันจริงมันต้องหันด้านนี้นะครับออกมา ครับผม แล้วแต่เขาดันหันอีกด้านหนึ่งออกมา <laughs> เราก็เลยทำให้ความร้อนนะครับมาไม่ถึงครับว่าทำไม ต้องไหม้จุดนี้นะครับทำไมต้องไหม้จุดนี้เพราะว่าพัดลมเป่าจากด้านนี้นะครับเนี่ยตัวนี้พัดลมหอยโข่งนะครับเป่าด้านนี้มาตรงนี้โอเคเย็นผ่านมาปกติแต่ตรงท้ายๆนะครับคือ แรงลมมันไปไม่ถึงนะครับแรงลมมันไปไม่ถึงพอแล้วพอไม่ถึงมัน ก็เลยทำให้ตัวฟิล์มมันชำรุดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับตัว จอคอมดูนะครับว่ามันเป็น ฟิล์ม ลักษณะแบบไหนนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเขาเปิด ให้เป็นสีขาวนะครับ แบบนี้หันปุ๊บโอเคตัวนี้เป็นฟิล์ม โอ้ตัวนี้ออกเป็นสีม่วงด้วยไม่แน่ใจนะครับว่า จะหาได้หรือเปล่านะครับ
ก็คือไอ้ ลำ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองหาดูว่า ฟิล์มที่ผมมีกับตัวนี้ที่ออกเป็นสีม่วงเนี่ยผมจะแก้ไขงานชิ้นนี้ได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็มีตัวฟิล์มโพลาไรซ์ที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบดูนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นชนิดเดียวกันเดี๋ยวผมจะเอา ไปมาติดเลยครับเห็นไหมครับองศามันจะเป็นแบบนี้นี่ ครับ ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันกับของเดิมนะครับ ออกมาเป็นสีม่วงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวเก่า อันนี้นะครับตัวเก่าที่มันไหม้นะน่าจะจำได้อยู่ใช่ไหม มาแปะเทียบกันเลยนะครับ เห็นไหมมันจะออกเป็นตรงที่มันเห็นนะครับมองเห็นจะเป็นสีออกเป็นสีม่วงนะครับ
เอาคือบ่ว่า
ครับแต่อันนี้ฟิล์มเก่านะครับที่ผมแกะออกนะครับต้องมาเทียบเข้ากับเหมือนกันแบบนี้เห็นไหมครับ มันต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ แล้วเพราะว่ามันจะมุมเดียวกันองศาเดียวกันนะครับออกสีม่วงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มุมที่ติดต้องติดด้านนี้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้ผมแกะออกมาแล้ว มันเวลาแกะออกมาเสียนะครับเพราะว่ามันลอกออกจากกันนะครับเห็นไหมจุดไหม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องติดแบบนี้ฮะ เดี๋ยว ขั้นตอนนั้นนะครับผมทำการ คลีนกระจกมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแกะกระจกคลีนเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะทำการติดให้มันตรงตามองศาของมันนะครับ ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยนฟิล์มโพลาไรซ์นะครับที่เทียบกันมากับหน้าจอนั้นเสร็จแล้วนะครับผมก็ประกอบเข้าไปครับน็อตยังไม่ได้หมุนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะ test ก่อนแล้วก็ค่อย ประกอบทีหลังนะครับ ก็ทำการเปิดเลยครับสวิตช์ใหญ่มาก กดยังไงก็โดนครับ แสงออกแล้ว ครับเนี่ยภาพที่ได้นะครับจะต่างกับตัวตอนแรกเลยนะครับเห็นไหมครับ ภาพที่ได้ก็จะสวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า test ขึ้นเพดานง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องไปตั้งอะไร ไอเศษนั้นนะครับ มันเป็นเศษฝุ่นนะครับ ไม่ใช่ <laughs> เศษฝุ่นตรงเพดานนะครับ ไม่ใช่เศษฝุ่นในตัว จอนะครับ เพราะในตัวจอนี้ผม clean หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ปุ่มใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้มีลูกเล่นนะครับ ปุ่มใหญ่ๆนี่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ หมุนปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับพอหมุนปุ๊บมันก็จะเป็นตัวโฟกัสของมันนะครับแหม โอเคทำมาได้สวยนะครับ รุ่นนี้ ครับ เป็นตัวโฟกัสอัตโนมัตินะครับ หรือว่าถ้าไม่โฟกัสตัวนั้นก็ ใช้ที่รีโมทก็ได้นะครับ รีโมทก็กดได้นะครับ กดซ้ายกดขวาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม รีโมทที่จะหมุนเร็วกว่าครับ แต่ว่าถ้าหมุนมือนี่ก็หมุนช้ากว่านะครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับของตัวโปรเจคเตอร์ CNM นะครับ ก็มาด้วยอาการตัวโพลาไรซ์ไหม้นะครับ ก็จากที่ถอดดูแล้วนะครับก็เขาน่าจะใส่กลับด้านนะครับ พอใส่กลับด้านแล้ว ทำให้การอายุการใช้งานมันสั้นลงนะครับ ผมก็เวลาผมใส่ผมจะใส่หันด้านตัว ที่เป็นกระจกสะท้อนนะครับ ที่ว่าเหมือนฟิล์มประหลอดนะฮะที่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนนะผมจะหันไปทาง หันหาแสงนะครับ หันหาตัวแสงคือหันหาตัว LED ครับ ตัวหลอดนะครับ เพราะว่าแสงกระทบมาแล้วก็ มันจะได้ ช่วยกรองแสงลงอีกทีหนึ่งนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ